สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงป๊อกพาเลาะและบอนบ้านซูก้ากันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงป๊อกจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับบอนสี ที่มีความสวยงามและก็ เชื่อกันว่าเป็นบอนสีแห่งโชคลาภอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งนั้นก็คือ บอนสีศิริโชคนั่นเองนะครับท่านผู้ชม บอนสีศิริโชคเป็นบอนสีที่ มีความโดดเด่นมากนะครับสำหรับ สีสันนะครับ สวยสดงดงามมากนะครับสำหรับ บอนสีศิริโชคต้นนี้นะครับท่านผู้ชม เป็นบอนสีที่ เวลาเขากัดสีออกมานะครับ สีเขาจะสวยจัดจ้านมากนะครับ ดูสิครับท่านผู้ชม สำหรับ บอนสีต้นนี้ก็ปลูกมาได้ประมาณ 4 เดือนแล้วนะครับท่านผู้ชม ซึ่งก็ได้กัดสีอย่างสวยงามมากๆเลยนะครับ เรามาดูลักษณะใบของเขานะครับท่านผู้ชม พื้นใบของเขาก็จะเป็นสีแดงนะครับ แดงอมชมพูนะครับท่านผู้ชม ส่วนกระดูกของเขานะครับ กระดูกของเขาก็จะเป็น สีเขียวนะครับ สะดือออกดำนิดนึงนะครับ เรามาดูหลังใบกันบ้างนะครับท่านผู้ชม กระดูกของเขาก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็เป็นสีทองนะครับสำหรับด้านหลังนะครับ สำหรับด้านหน้านะครับก็จะเป็นสีเขียว แต่ถ้าเขาแก่มากๆนะครับท่านผู้ชม กระดูกของเขาก็จะกลายเป็นสีทองนะครับ หรือว่าสีเหลืองนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะอมเขียวบ้างนะครับ ดูก้านของเขานะครับก็จะเป็นก้านสีดำ ส่วนต้นนี้ก็ ปลูกไว้ในตู้นะครับท่านผู้ชม เป็นไม้ทรงเตี้ยนะครับ ก้านใบแข็งแรงมากนะครับ เป็นไม้ที่น่าเก็บสะสมไว้มากๆนะครับสำหรับศิริโชคนะครับท่านผู้ชม ชื่อของเขาก็เพราะนะครับ เป็นไม้แห่งโชคลาภนะครับท่านผู้ชม ดูหูของเขานะครับ หูเขาชิดกันแล้วก็เป็นหูยาวนะครับท่านผู้ชม สวยงามมากๆเลยนะครับ ดูสะดือของเขาก็จะออกเป็นสีดำมากนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับท่านผู้ชม สีของเขาสวยสดงดงามมากจริงๆนะครับ กระดูกของเขาก็จะเป็นสีเขียว พอปลายกระดูกของเขาก็จะเป็นสีทองนะครับเห็นไหมครับสีทองเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าแก่จัดๆก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ สวยมากๆสำหรับศิริโชคนะครับ เป็นไม้ที่น่าปลูกและก็น่าเก็บสะสมไว้มากๆเห็นไหมครับ จะมีสีทองอยู่ด้านหลังนะครับ หูของเขาจะยาวมากนะครับยาวจนเกยกันนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เขาจะกัดสีเร็วมากนะครับ สำหรับบอนสีศิริโชคนะครับ ตอนนี้ก็ซื้อมาตั้งแต่เป็นเบบีแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็พร้อมที่จะ ผ่าแบ่งปันเพื่อนๆแล้วนะครับ แต่สำหรับท่านใดที่ กำลังมองหาอยู่นะครับท่านผู้ชม ทางสวนของเราก็ยังมีต้นเล็กนะครับหรือว่าเบบี พร้อมที่จะแบ่งปันเพื่อนๆไปปลูกไว้ ดูไว้ชมกันนะครับ นี่นะครับสำหรับต้นเล็กของเขานะครับก็ไม่เล็กมากนะครับท่านผู้ชม สวยงามมากเลยนะครับสำหรับต้นเล็กเขาเนี่ยน่ารัก ตะมุตะมินะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับดูใบของเขานะครับ รู้สึกจะมีป้ายด้วยนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ป้ายชื่อนะครับป้ายที่ใบนะครับ ดูลายใบของเขาสำหรับต้นเล็กนะครับ เขาก็จะเริ่มมีสีกัดมาตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นจุดๆให้เราสังเกตได้เลยนะครับดูสิครับต้นเล็กของเขานะครับ มีความน่ารักนะครับตอนนี้ยังเขียวอยู่นะครับ แต่พอโตมาใบของเขาก็จะสวยสดงดงามแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ถ้าชื่นชอบก็ลองมองหามาปลูกไว้ดูไว้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ลุงป๊อกก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ลุงป๊อกด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกับการปลูกบอนสีอยู่ที่บ้านนะครับ สวัสดีครับ